บทสาธยาย เรื่อง ราธสูตรที่หนึ่ง ธรรมโดยย่อ สิ่งใดไม่เที่ยง จงละความพอใจในสิ่งนั้น ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 92 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาราธสูตรที่หนึ่ง เป็นพระสูตรที่สามแห่งคิลานวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าฉันทะในบริบทนี้ มีความหมายครอบคลุมไปถึง ความพอใจ ความปรารถนา ความใคร่ อันเป็นรากเหง้าของตัณหา และความยึดมั่น พระสูตรนี้ได้แสดงคำสอนที่เป็นดั่งหัวใจ หรือสูตรสำเร็จของการปฏิบัติวิปัสสนา เป็นโอวาทโดยย่อ ที่พระพุทธองค์ประทานแก่ท่านพระราธะ ซึ่งปรารถนาจะนำไปปฏิบัติในที่สงัด เป็นคำสอนที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งและสามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกขณะจิต ณ กรุงสาวัตถี ท่านพระราธะได้เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า เช่นเดียวกับท่านพระมิคชาละว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระภาค ขอประทานโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ โดยย่อ ซึ่งข้าพระองค์ได้สดับแล้ว พึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสประทานหัวใจ แห่งกรรมฐานนั้นว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย จากนั้นพระองค์ได้ทรงขยายความต่อว่า ดูก่อนราธะ อะไรเล่าไม่เที่ยง จักษุแลไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในจักษุนั้นเสีย รูปไม่เที่ยง จักษุวิญญาณ จักษุสัมผัส แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็ไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในเวทนานั้นเสีย แล้วทรงสรุปหลักการนี้ ให้ครอบคลุมอายตนะทั้งหกทวาร และทรงตอกย้ำในท้ายที่สุดว่า ดูก่อนราทะ สิ่งใดแล ไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. สูตรสำเร็จของการปฏิบัติ เห็นอนิจจัง แล้วละฉันทะ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระพุทธองค์ได้ทรงมอบสมการแห่งการดับทุกข์ที่ชัดเจนที่สุด ภาคปัญญานั้นเป็นการเห็น คือการพิจารณาให้เห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ภาคปฏิบัตินั้นเป็นการละ คือการละฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่เห็นว่าไม่เที่ยงนั้น นี่คือกระบวนการที่ทำงานประสานกัน ปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยง คือเหตุผลที่ทรงพลังที่ทำให้จิตยอมปล่อยความพอใจ อันเป็นการกระทำเพื่อดับทุกข์ มันคือการเชื่อมโยงความเข้าใจ เข้ากับการลงมือทำอย่างแยกกันไม่ออก 2. ทำไมต้องละความพอใจในสิ่งที่ไม่เที่ยง เพราะความพอใจในสิ่งที่ไม่เที่ยง คือบ่อกเกิดของทุกข์ทั้งปวง เราพอใจในรูปที่สวยงาม แต่รูปนั้นไม่เที่ยง เมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือสลายไป เราก็เป็นทุกข์เพราะ เราพอใจในสุขเวทนา แต่สุขนั้นไม่เที่ยง เมื่อมันดับไป เราก็เป็นทุกข์เพราะความโหยหา เราพอใจในร่างกายที่แข็งแรง แต่ร่างกายนั้นไม่เที่ยง เมื่อมันแก่ เจ็บ ตาย เราก็เป็นทุกข์ ดังนั้นการพยายามจะยึดความสุขจากสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้น จึงเปรียบเสมือนการกำก้อนน้ำแข็งไว้ในมือ แล้วหวังว่ามันจะไม่ละลาย ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องพบกับความผิดหวัง และความว่างเปล่า ปัญญาที่เห็นความจริงข้อนี้ จึงเป็นเหตุผลให้ต้องละความพอใจ อันเป็นต้นเหตุของทุกข์นั้นเสีย 3. ละอย่างไรในภาคปฏิบัติ การละความพอใจนั้นไม่ใช่การกดข่มหรือบังคับจิตใจ แต่คือการใช้ปัญญาเข้าไป รู้ทันและคลายออก ขณะที่ตาเห็นรูปแล้วความพอใจเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ทัน แล้วยกปัญญาขึ้นพิจารณาว่า การเห็นนี้ก็ไม่เที่ยง รูปนี้ก็ไม่เที่ยง ความพอใจนี้ก็ไม่เที่ยง เมื่อพิจารณาเช่นนี้บ่อยๆ จิตจะค่อยๆ เรียนรู้และคลายความยึดมั่นลงเอง ความพอใจที่เคยเหนียวแน่น ก็จะค่อยๆเบาบาง และจางหายไป เหมือนน้ำที่ค่อยๆระเหยไป เมื่อถูกความร้อนของแสงอาทิตย์ คือปัญญา นี่คือหัวใจของกรรมฐานที่ท่านพระราธะ และผู้ปฏิบัติทั้งหลาย สามารถน้อมนำไปใช้เพื่อการหลีกเร้น และการต่อสู้กับกิเลสในทุกขณะจิต ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร